ตื่นขึ้นมา แกะที่ตา เจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
น้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกทั้งสนุกทั้งเหนื่อยทั้งทั้งเซ็งทั้งเหนื่อย
มันเจ็บจุงเบย
คน
ทั้ง
ไปทุกทาง
มีผสมปนเปกันไป
ทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีทางเธอหันมาแลก็หน้าตาฉันห่วยแถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี ศัลยกรรมนายดีที่ยังฮีหรือว่าเกาหลีเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิด